โอ้ ทำยังไงก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ ที่เห็นผมซ้อมหนักขนาดนี้นะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมนัดกับคุณยายนวลพันธ์ไว้ครับซึ่งคุณยายเนี่ยเป็นคนที่เล่นฮูลาฮูปเนี่ยเก่งมาก นะฮะลีลาเด็ดมากแล้วก็ฮูลาฮูปของแกเนี่ยบอกไปเลยว่าพิสดารมากๆครับวันนี้ผมเลยต้องมาตามหาแกเพื่อให้แกมาสอนแล้วก็มาดูฮูลาฮูปของแกครับต้องได้สิ เฮ้ย ไป อันนี้น่าจะใช่บ้านคุณยายนวลพันธ์ครับคุณผู้ชมครับคุณยายนวลพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ย
อุ้ยสวัสดีครับผมรู้มาว่าคุณยายนวลพันธ์เนี่ยเล่นฮูลาฮูปเนี่ยเก่งมาก
โอ้ยคุณยายเล่นไม่เก่งนะ คุณยายแก่แล้วนะคะอายุ71 ปีย่าง72แล้วนะคะ
72แต่ว่าเนี่ยมาทั้งทีคุณยายต้องโชว์ให้ผมเป็นขวัญตาซะหน่อยได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
แบบนี้คุณยายเล่นไม่ได้ค่ะ
เล่นไม่ได้ฮะ
แบบนี้ไม่ถนัดค่ะเดี๋ยวคุณยายเอาที่ถนัดมาดีกว่านะคะคุณยายขอห่วงที่ถนัดกว่านะคะ
เอ้า นี่ไงคุณผู้ชมครับผมบอกแล้วเหมือนมาผิดเที่ยวอ่ะ เนี่ยเอาแบบฮูลาฮูปธรรมดายื่นให้แกเล่นอ่ะแกก็ไม่เล่นแกบอกว่าแกแก่ แบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอายุปูนนี้แล้วคุณผู้ชมผมว่ากระดูกกระเดี่ยวแกเนี่ยก็คงไม่ไหวอ่ะ
มาแล้วค่ะ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ บางนี่เสียเที่ยวแล้ว <laughs> ผมนึกว่าอนาคอนด้า
โอ
โอ้ตกใจ้คนเอ้ยคนมาแม่คุณเอ้ย
ว้ายแม่สาบานได้ไหมครับคุณยายว่านี่คือฮูลาฮูปแม่ ทำไมมันถึงได้ใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ครับคือฮูลาฮูปแบบธรรมดาผมว่าหลายๆคนอาจจะยังเคยเล่นไม่เป็นครับแล้วนี่อันใหญ่ขนาดนี้เล่นได้จริงใช่ไหมครับเนี่ย ซึ่งนี่ก็คือผลงานอันน่าภาคภูมิใจของคุณยายนวลพันธ์ที่สร้างฮูลาฮูปยักษ์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแม่แล้วถ้าเล่นไม่ได้จะทำมาขายได้ยังไงมา เดี๋ยวยายจะโชว์ให้คุณแชมป์ดูว่าเล่นได้พริ้วขนาดไหน
มือขวาค่ะกึ่งผลักกึ่งกดกึ่งนาบนะคะ เอวค่ะนาบค่ะเอวซ้ายเอวขวาค่ะแบบนี้ค่ะ ไม่กอดอกนะคะไม่กอดอกนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว คุณผู้ชม ไปแล้วครับ72 ปีกับฮูลาฮูปหนัก10 กว่าโลหนักไหมคุณยาย
โอ้โห ไม่หนักค่ะฟินฟินเลยค่ะ
สบายเลยใช่ไหมฮะ
สบายเลยค่ะ
2 ชั่วโมงนี้ไหวไหมฮะ
ไหวค่ะ
คุณยายพูดแล้วนะฮะ คุณผู้ชมครับคุณยายเนี่ยเล่นเก่งจริงฮะปกติเนี่ยเวลาที่คนเล่นฮูลาฮูปเนี่ยมันก็หนักอ่ะเอาง่ายๆเลย2 โล3 โล4 โลก็ว่าเก่งแล้วนะแต่อันนี้ครับ คุณยายอายุ72กับฮูลาฮูปของแก10 กว่าโลโอ้โห เดี๋ยวคุณยายช่วยสอนผมหน่อยฮะ
ยืนอย่างนี้ค่ะยืนอย่างนี้เลยค่ะ
ขาตรงหรือ
แข็งขาแยกค่ะห้ามหุบขาเข้ามานะคะแข็งแรงค่ะมือขวาแข็งแรงค่ะมือนี้นะคะ
แยก ครับ ครับผม
กึ่งผลักกึ่งยกกึ่งนาบค่ะบิดห่วงก่อนค่ะบิดอย่างนี้ก่อนค่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยถูกต้องค่ะดีมากค่ะ
แล้วก็ยกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผลักเลยค่ะผลักแรงๆฮึดฮึด
หนึ่งสอง
อย่าแอนท้องค่ะ
อย่าแอนท้องด้วย
เราจะไม่แอนท้องรับห่วงนะคะ
เราจะไม่แอน
เราจะทรงตัวแบบแมนๆค่ะ ฮึด อย่าแอนท้องได้แล้วเห็นไหม ได้รอบหนึ่งด้วยได้รอบหนึ่งด้วย
ฮูลาฮูปยักษ์อันนี้ครับมีน้ำหนักประมาณ10กิโลกรัมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1เมตรคือมันทั้งใหญ่และหนักกว่าขนาดปกติหลายเท่าลำพังยกนี่ยังยากครับแล้วนี่ถ้าคนไม่มีพื้นฐานอย่างคุณแชมป์มาเล่นอันใหญ่ขนาดนี้โอ้โหรับรองว่าหมดสิทธิ์ครับแต่ดูคุณยายนวลพันธ์วัย70กว่าๆเล่นได้แบบสบายๆครับอายไหมล่ะครับคุณแชมป์แม่ แต่ถ้าเล่นอันใหญ่ไม่ได้คุณยายก็มีขนาดเล็กลงมาตั้งแต่ขนาด3กิโลกรัมขึ้นไปก็แล้วแต่ความถนัดของลูกค้าว่าชอบแบบไหน
ห่วงนี้3โลค่ะ
อ่า
3โลนะคะห่วงนี้ก็จะเป็นผู้เล่นนะคะน้ำหนักประมาณ30หรือว่า40นะคะเมื่อทุกคนได้ห่วงแล้วที่เล่นไม่เป็นนะคะห่วงวางแบบนี้นะคะไม่ต้องแอนหน้าท้องอย่างนี้นะคะค่ะมือขวานะคะดูมือขวาคุณยายนะคะนาบค่ะเอวซ้ายนะคะเอวขวาค่ะเราจะเป็นอย่างนี้นะคะการทรงตัวนะคะการยืดตรงนี้นะคะค่ะ5โลนะคะ5โลก็จะนวดเอวได้ดีขึ้นนะคะผู้เล่นน้ำหนัก50หรือ55เล่นได้นะคะทุกคน50
อ่า ฮะ
55นี่สวยแล้วนะคะ
ฮะ
แต่เราต้องเล่นป้องกันเอวหนาค่ะข้อเท้าแข็งแรงนะคะมือขวานาบค่ะเอวซ้ายค่ะ
ครับ
ทรงตัวให้มั่นคงค่ะเขมวหน้าท้องนะคะ
ฮะ
หายใจภายในนะคะแบบนี้นะคะค่ะ เราก็จะหมุนเป็นวงกลมค่ะเราจะเล่นท่าอื่นไม่ได้ค่ะเพราะเป็นห่วงลดเอวนะคะ
อ่า ครับ
เป็นห่วงลดเอวโดยตรงค่ะเป็นห่วงนวดเอวนะคะห่วงนี้7โลนะคะเหมาะกับทั่วไปนะคะผู้เล่นน้ำหนัก50ก็เล่นได้
นี่
เพราะว่าในห่วงเรามีน้ำนิดเดียวค่ะ
ครับ
ทุกคนอย่าตกใจนะคะห่วงคุณยายไม่ได้มีน้ำเยอะนะคะ
อ่า อ่า
มีน้ำนิดเดียวพอสมควรในการนวดเอวค่ะ
อืม
ลดการบาดเจ็บของผู้เล่นค่ะจะนวดลึกมากกว่า
อืมดูฮะ นี่
5 โล 6 โลนะคะตามผู้เล่นนะคะแบบนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
72 ยังไหวสบายๆ
โอ้โห
นี่หุ่นดียังเฟี้ยว
แบบนี้ค่ะ8โลค่ะ นวดได้ลึกนะคะดูนะคะห่วงจะนวดลึกมากเลยนะคะ
8 โล
ขอบคุณนะคะ
ชิวๆ
วางมือไว้ตรงนี้นะคะไม่เอาไว้ตรงนี้นะคะในห่วงมีน้ำพอสมควรในการนวดเอวค่ะลดการบาดเจ็บของผู้เล่นนะคะ
นี่
เรื่องเทคนิคและลีลาการเล่นฮูลาฮูปของคุณยายนวลพันธ์นี่ผมว่าโค้ชแอโรบิกยังต้องยอมรับว่าแกนั้นเก่งจริงๆครับแถมยังรู้ประโยชน์ของการเล่นฮูลาฮูปในแบบที่รู้ลึกรู้จริงรู้ในรูปแบบที่คนอื่นไม่เคยรู้ว่าการเล่นฮูลาฮูปนั้นมันช่วยได้ขนาดนั้นเลยล่ะครับเนี่ย
มัน
ประโยชน์มันคืออะไรคุณยายเล่นอันใหญ่แบบเนี้ย
ประโยชน์ก็คือระบบขับถ่ายดีค่ะแล้วก็ระบบผายลมก็ดีนะคะ
มันดียังไงคุณยาย
ค่ะ ก็จะตดไงคะก็ดีค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อก็คือ
ท้องเราจะได้ไม่อืดค่ะการเล่นห่วงของคุณยายเพราะห่วงมันอ้วนไงคะห่วงมันอ้วนเต็มเอวนะคะ
อ๋อ อืม
ห่วงเลยนวดเอวได้ดีค่ะ
อืมอืม
แล้วก็นวดหน้าท้องนะคะไม่ได้ตีนะไม่เด้งหน้าเด้งหลังนะคะข้อสำคัญนะคะระบบผายลมก็ดีขึ้นค่ะเราท้องไม่อืดค่ะสังเกตไหมที่ว่าผู้หญิงเราหรือว่า คุณผู้ชายบางคนท้องอืดเนี่ยเพราะเกิดจากการที่ว่าเราระบบขับถ่ายไม่ดีค่ะและไม่ได้ผายลมด้วยค่ะ
ครับ แสดงว่าคุณยายก็เล่นไปผายลมไปใช่ไหมคุณยาย
ใช่ค่ะ
โอ้โห โอ้ถ้ากล้องคนที่ดูไลฟ์อยู่ถ้ามันรับกลิ่นได้ก็คงเอาเรื่องอยู่กันนะคุณยายโอ้คุณยายเอาวะเนี่ยคุณยายยังไม่ทันได้เล่นเลย คุณยาย
คุณยายนวลพันธ์นะครับชอบเล่นฮูลาฮูปมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะครับแหมมาถึงตอนนี้ผมว่าก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับก็เพราะว่าด้วยอารมณ์ดีขยันออกกำลังกายและค้นพบว่าการเล่นฮูลาฮูปนี่แหละดีที่สุดสำหรับทุกเพศทุกวัยได้ออกแรงทุกส่วนของร่างกายจากที่เล่นอย่างเดียวจึงเริ่มทำเองแต่อยากให้มันแปลกแหวกแนวกว่าท้องตลาดก็เลยทำอันไซส์ใหญ่ยักษ์ครับจากทำไว้เล่นเองแต่คุณยายชอบไลฟ์สดออกกำลังกายกลายเป็นที่โด่งดังครับจนมีคนสนใจสั่งกันยกใหญ่จนปัจจุบันทำขายเป็นเรื่องเป็นราวครับ <laughs> นี่แล้วนี้คุณยายนวลพันธ์ก็ยังมีฮูลาฮูปไซส์ยักษ์ใหญ่ที่สุดมากกว่า10กิโลนะครับโอ้ยบอกว่าเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเพื่อมาออกรายการไทยทึ่งโดยเฉพาะแถมท้าว่าถ้าคุณแชมป์เล่นได้จะยกให้ฟรีๆเลยครับโอ้ยอันธรรมดายังเล่นไม่ได้เลยแล้วอันใหญ่นี่จะรอดนะครับคุณแชมป์
และนี่ก็คือฮูลาฮูปที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ในโลกเลยค่ะแบบนี้เลยนะคะ
เมื่อกี้เนี่ยเราได้เปรียบเทียบกับทีมงานไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเห็นได้ชัดเจนมากนะครับผมว่าทีมงานของเรานี่ตัวเล็กไปเลยใหญ่ขนาดนี้นะครับจะหนักขนาดไหนมาก ประมาณ 13 กิโลครับคุณผู้ชมครับก่อนที่คุณยายจะลองผมขอลองก่อนได้ไหม
อ่ะลองเลยค่ะ
อันที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะในที่นี้แหละค่ะ
ผมดูก่อนว่าผมจะไหวหรือเปล่าเมื่อกี้10 โลยังแย่เลยครับโอ้
ล้มไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะล้มนะคะ
โอ้ เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ
มาค่ะ13 กิโลค่ะคุณยายนวลพันธ์ค่ะเอวค่ะเอวค่ะ เอวนะคะโอ้โหเป็นห่วงครั้งแรกนะคะที่คุณยายเล่นห่วง13 กิโลค่ะคุณยายนวลพันธ์ฮูลาฮูปนะคะอายุ72 ปีนะคะเป็นผู้ผลิตห่วงมาแล้วนะคะ12 ปีเช่นกันค่ะไทยทึ่งค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ13 กิโลค่ะใครได้นะคะคุณยายยกให้เลยค่ะใครเล่นให้นะคะเล่นได้นะคะค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับใครจะไปเล่นได้ครับเหมือนที่คุณยายเนี่ยได้บอกว่าถ้าใครเล่นได้เนี่ยจะยกให้ฟรี โอ้โหมันจะมีสักกี่คนในประเทศครับ
ค่ะ ห่วงนี้13 กิโลนะคะถ้าคุณแชมป์เล่นได้เอาไปเลยค่ะ
โอ้โห โอเคผมยอมแพ้ดีกว่าครับคุณยายครับ13 กิโลขนาดธรรมดาห่วงโล2โลผมยังทำไม่ได้แต่นี่13 โลโอ้โหคุณผู้ชมครับมีแค่คุณยายเท่านั้นนะครับผมที่จะสามารถทำได้ใครอยากได้ต้องทำยังไงฮะ
ช่องทางก็คือฮูลาฮูปนวลพันธ์ค่ะนวลพันธ์ฮูลาฮูปค่ะ
และนี่แหละครับคือความน่าทึ่งของคุณยายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความเก่งความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับผมที่สร้างสรรค์ฮูลาฮูปธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นฮูลาฮูปยักษ์ครับคุณยายนวลพันธ์ฮูลาฮูปยักษ์คนไทยน่าทึ่ง่เอ
ไทยหน้าทึ ง
้